วันที่ เก้า และวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝ่ายวิชาการและบริหารร่วมกับสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จากโครงการแนะแนวการศึกษาต่อและงานเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก Open House สองพันยี่สิบสาม โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์มาลินีจุโธปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดโครงการผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดใกล้เคียง เดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนกว่า สี่พัน คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนในระดับมัธยมศึกษา ภายในจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงเข้ามาสัมผัสและศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับหลักสูตรของแต่ละสาขาที่เปิดทำการเรียนการสอน รวมทั้งบรรยากาศการเรียนการสอนภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เพื่อเป็นการสร้างทางเลือกให้กับตนเอง และได้วางแผนชีวิตในการเลือกศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา โดยกิจกรรมตลอดระยะเวลาทั้งสองวัน เป็นการแนะนำกระบวนการรับสมัครนักศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมศักดิ์จีวัฒนา ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน การนำเสนอหลักสูตรจากตัวแทนนักศึกษาคณะต่างๆทั้ง เจ็ด คณะ ประกอบไปด้วย คณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีการเกษตร และคณะพยาบาลศาสตร์ ณ หอประชุมวิชาอัตศาสตร์ การอบรมต่อยอดพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ผู้บริหาร และครูแนะแนว เพื่อสร้างเครือข่ายการศึกษาและการประชาสัมพันธ์ ณ ห้องประชุมพุทธรักษา อาคารเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมนิทรรศการสาขาวิชาและหลักสูตรต่างๆ ณ บริเวณอาคารคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม โรงยิมพละศึกษา และ BRU Dome ซึ่งมีคณาจารย์และรุ่นพี่นักศึกษา คอยให้คำปรึกษา ให้ความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรอย่างเป็นกันเอง